สวัสดีค่ะยายจำลองก็สิมาแกงหน่อไม้นี่หน่อไม้ต้มแล้วพี่น้องเนี่ยหน่อไม้แหนงหน่อไม้ไปซื้อเขามาต้มแล้วยายมักกินแบบนี้ อันนี้ก็เป็นใบยะนางเด้อค่ะเด้อใบยะนางยายก็สิมาคั่นไม่มาปั่นเอายายสิปั่นเอาจังแล้วไว้ยายเป็นคนมักแล้วง่ายพี่น้องจ๋านี่คือยะนางเด้อ ยะนางใส่แกงหน่อไม้บ่ใส่ยะนางบ่แซ่บเด้อพี่น้องขุนเอเลยใบยะนางอยู่หน้าบ้านอ่อนงามหลายเติมน้ำอีกหน่อยนึงขุนแห้งหลายกองบ่ออกพี่น้องจักหน่อยก็นะน้ำบ่ได้พอดีปานใดน้ำน้อยอยู่เนี่ยพี่น้องปั้นเอานี่ขุนคักพี่น้องมีเคียงปั้นสำบายดีเนี่ยหน่อไม้ใส่ยะนางก็เป็นจั่งซี้ล่ะยะนางขุนขุนน้ำยะนางขุนคักหลายแม่ก็สิพาไปตั้งไฟเด้อบัดนี้เด้อ
เปิดแก๊สใส่จบตอนต่อไปอยู่ในนี่คือข้าวเบียร์พี่น้องยายจะลอง จำลองปั่นเอาปั่นข้าวเบียร์พี่น้องพริกใส่ไว้นำจวดๆไปเลยต้องให้ละเอียดมากหยาบๆพอดีแซ่บๆอ่ะพี่น้องถกใส่หม้อเทใส่หม้อง่ายวิธียายจำลองหม้อกำลังเดือดนี่ก็คือผงชูรสนี่ก็คือน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกเฮานี่ล่ะ ผงชูรสนี่ก็ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่พอดี หลายๆก็บ่ได้ เกินอัตรา ใส่กันไปโลดพี่น้อง ปรุงให้เรียบร้อยเลย เดือดขึ้นมาก็เอาผักกะแยงใส่ยายยายบ่มักใส่บักฟักทองเด้อ บ่มักใส่ผักอย่างอื่นใส่ผักกะแยงหรือผักนางตูก็พอยาย สูตรของยายจ่ำลองเป็นแบบนี้ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย